ชาติศาสตร์กษัตริย์เพื่อประเทศชาติเพื่อผืนแผ่นดินคือพันธมิตรครับถ้าไม่มีพันธมิตรการดำรงอยู่จะไม่ได้เป็นอย่างนี้ประเทศชาติป่านี้มันโกงกันชิบหายไปป่วงได้ดีแลนเสียไปแล้วครับพี่น้องอันนี้แหละครับ เราสู้ทุกวิถีทางท่ามกลางการต่อสู้นะครับมันมีการพัฒนาตลอดทั้งความคิดและยุทธวิธีในการต่อสู้นะครับเราไม่ได้หยุดนิ่ง ทุกทุกคนนะครับคณะกรรมการ แกนนำพันธมิตรเดี๋ยวนี้อาจจะเหลือน้อยลงไปแล้วขาดไปแล้วใช่ไหมครับแต่ก็ยังดมอยู่ถามอาจารย์สมเกียรติยืนหยัดไหมอาจารย์สมเกียรติยืนหยัดครับพี่น้อง เรายังมีกรรมการเสริมคืออีกคือสิบเจ็ดคนนะครับเพื่อเตรียมพร้อมที่จะลุกต่อไปนะครับเพราะพลตรีจำลองและคุณสนธิบอกว่าการตัดสินปัญหาใดๆต้องผ่านคณะกรรมการก่อนครับและเอามติของคณะกรรมการมาตัดสินเหมือนกับเรื่องการโหวตโนเหมือนกัน บางคนอาจจะคิดว่าทำลายประชาธิปไตยเผด็จการอันนี้แหละครับประชาธิปไตยที่สุดครับพี่น้อง แต่มันเป็นความคิดที่พัฒนาและก้าวหน้า ไอ้พวกที่จะกำลังจะเป็นปะทะปรมะบัวอยู่ใต้ตมเนี่ยมันคิดไม่ออก แต่บัวเหนือน้ำเนี่ยคิดออกครับพี่น้องว่ามันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนยังไงเพราะเราต้องสกัดนักการเมืองเลว ใช่ไหมครับ ชั่วไปอะไรนะครับ
อัปปีไปจะ
อปีไปจังพูดไม่ชัดผมอย่างนี้ครับ <laughs> เห็นไหมครับ
ท่องเอาไว้ท่องเอาไว้
มันก็เร็วทั้งนั้นครับ ใช่ไหมครับต้องท่องนะครับอัปปีไปจังไรมาใช่ไหมครับพี่น้อง อัปปีมันชั่วหรือเปล่าครับ จังไรมันชั่วหรือเปล่าครับ มันก็มาเรื่องอะไรจะให้มาเราใช้โหวตเสียงเพื่อเป็นการปฏิวัติประชาชนนะครับผมบอกเนี่ยเป็นอันใหม่เลยลองโอเสียงออกมาจะเป็นเท่าไหร่ก็ตามแต่ครับพี่น้องอันนี้มันจะวัดเสียงได้เลยประชาชนเรามีจิตสำนึกทางการเมืองขนาดไหน
ครับ
ประชาชนจะยอมรับกับนักการเมืองนั่นเน่าไหมนักการเมืองโกงชาติไหมไม่ว่าฝ่ายไหนก็ตามแต่เรารู้ท่าแท้ว่านักการเมืองในสภานี้ ใครก็ตามชนะมาก็โกงประเทศเหมือนกัน เดี๋ยวนี้ อภิสิทธิ์เขากำลังคิดว่าทำยังไงเขาจะกลับมาได้มีอำนาจครับเขาคิดอย่างนี้ขนาดนั้นไม่ได้คิดอย่างอื่นประเทศชาติจะล่มจมจะเสียหายขนาดไหนจะเสียดินแดนเขาไม่สนใจก็คอร์รัปชันโกงบ้านโกงเมืองไงจะเสียยังไงเขาไม่สนใจประชาชนจะเดือดร้อนในการขึ้นราคาสินค้าราคายังไงเขาไม่สนใจขอให้กูได้กลับมาเป็นรัฐบาล เหมือนกันครับ ทักษิณไม่ได้คิดอะไรมากคิดยังไงกูจะกลับเข้ามามีอีกมามีอำนาจอีกครับพี่น้องก็ทำทุกอย่างความคิดสองคนนี่ไม่แตกต่างกันเลยครับพี่น้องคิดที่จะมาเอาประเทศไทยมาหลอกลวงประเทศไทยมาปล้นประเทศเท่านั้นน่ะที่เขาบอกว่านี่แหละนักการเมืองมันปล้นประเทศ นักการเมืองคือคอร์รัปชันปัญหาอยู่ตรงนี้มันถึงเป็นภารกิจทางประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของพวกเราใช่ไหมครับพี่น้อง
ครับ
ที่เราต่อสู้ต่อสู้คุณต้องมีแกนนำไหมครับพี่น้องมันต้องมี ต้องมีคนกำหนดทิศทางใช่ไหมครับเดินทางต้องมีคนพายเรือใช่ไหมครับมีนายท้ายใช่ไหมนายท้ายหัวท้ายมันถึงจะไปได้พี่น้องเชื่อเถอะพี่น้องผมมั่นใจในพี่น้องประชาชน ถ้าผมไม่มั่นใจผมไม่มาอยู่อย่างนี้หรอกครับพี่น้อง อาจารย์สมเกียรติว่าอายุหกสิบเอ็ดเทิดภูมิหกสิบหกแล้วนะครับพี่น้อง ยังแข็งแรงอยู่ยืนได้สู้ตลอดครับพี่น้อง
ขอบพระคุณ
รับรองได้เห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเชื่อมั่นศรัทธาประชาชนต้องมีการเปลี่ยนแปลงปฏิวัติโดยประชาชนประชาชนเรือนแสนเรือนล้านจะลุกขึ้นมาต่อสู้และทหารผู้รักชาติศาสน์กษัตริย์จะมาร่วมกับเรา ข้าราชการทั้งหลายที่รักชาติรักกษัตริย์จะมาร่วมกับเราเพราะเขาไม่ต้องการเสียดินแดนเพราะเขาไม่ต้องการจะให้นักการเมืองชั่วมาปล้นชาติอีกครับพี่น้อง
ขอบพระคุณครับ พี่น้องครับ ผมเองชอบฟังบทวิเคราะห์ของอาจารย์สมเกียรติ ถ้าท่านพูดเอาไว้ว่าเหตุนี้จะเกิดขึ้น มักจะถูกทุกครั้งครับพี่น้อง อยากจะถามอาจารย์สมเกียรติว่า อาจารย์สมเกียรติมองเห็นอะไรบ้างในพลังศีลธรรมที่พี่น้องมี อาจารย์เรียกพลังพันธมิตรว่าพลังศีลธรรม ที่จะพยุงบ้านเมือง พลังทางศีลธรรมที่จะปฏิรูปประเทศ พลังทางศีลธรรมที่จะกำจัดนักการเมืองเลวและสร้าง ประเทศขึ้นมาใหม่ อาจารย์มองเห็นวันที่ถ้ามีการโหวตเสียง คนเป็นแสนแสนจะมานับคะแนนที่นี่เพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศยังไงบ้างเชิญเลยครับ
ครับ ย้อนรอยนิดหน่อยนะครับผมสะพานชมัยมรุเชษฐ์เนี่ย ผมใช้คำว่าพลังทางศีลธรรม พี่น้องมาตอนนั้นผมเรียกพลังทางศีลธรรม ปรากฏว่าศัพท์นี้เนี่ยติดไปเลยแล้วผมผมก็ใช้ก็แล้วแต่นี่ก็ติดนะไอ้หอกหักก็ติดนะ ผมเป็นคน ชอบคิดศัพท์ พลังทางศีลธรรมเนี่ยหมายถึง พลังที่รักชาติรักประชาธิปไตยนี่ท่านที่สุดนะครับ ผมไม่ถามพลตรีจำลองเมื่อเมื่อเช้าเนี่ยว่า เอ๊ะพันธมิตรเนี่ยนิยามอะไรจะดีที่สุด พันธมิตรเนี่ย ต้องรักชาติและรักส่วนรวมถึงจะเป็น คนที่มีความสมบูรณ์ที่สุด ตอนนี้ ผมบอกได้คำเดียวนะว่า พี่น้องอาจจะเห็นปรากฏการณ์หนึ่งว่า เอ๊ะพระก็ออกไป พระบางรูปก็ออกไป คนบางคนก็ออกไปที่เคยเป็นเพื่อนเราอ่ะ คนดังๆทั้งนั้นแหละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกประมาณหกคนออกไป เขาไม่ใช่ทองเนื้อแท้ครับ เขาไม่ใช่ทองเนื้อแท้ครับ ผมไม่อยากบอกว่าเป็นใครนะเขาไม่ใช่ทองเนื้อแท้ไม่ใช่พลังทางศีลธรรมเขาเป็นพลังห้อยโหนครับ ผม รู้สึกว่า พวกเราเนี่ย หายก็หายไปแต่พวกเรายังมากอยู่ นะมากมากขนาดไหนมากในแง่คุณภาพของคนคนที่อยู่เนี่ยล้วนเป็นคนที่มีคุณภาพ ไม่ใช่ปริมาณมาเที่ยวมาเตะกัน เขามาด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นรักชาติรักส่วนรวมเป็นหลัก ผมไปถามไอ้ เจ้าของสถานีวิทยุคอนบุรีนะ ป้ามาทำไมที่นี่ทุกวันอยู่ เต็นท์ในสันติสุขอะ ป้าก็รักชาติเป็นเหมือนกัน นะ ป้าก็รักชาติเป็นเหมือนกันเขาทำเอ่อป้ากับลุงเนี่ย แกอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วแกทำวิทยุสองคน เอ่อพูดกับเขาไปแล้วก็ออกรายการไปแล้วก็ถ่ายทอด เอ เอส ที วี เป็นหลักเขาทำอย่างนี้มาตลอดตอนหลังเนี่ยอำเภอคอนบุรีและอำเภอใกล้เคียงมาติดเขา เพราะว่าตอนแรกไปติดนะเอ๊ะ คนนี้มาอะไร เขาฟังที่ไอ้วิทยุไม่รู้เรื่อง ตอนหลังเนี่ย เริ่มทีนี้เริ่มทีนี้ทีนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยป้าอยู่ที่นู่นนะครับอยู่ที่สันติโศก ผมไปคุยกับจำลองเมื่อเช้าเนี่ยพลตรีจำลองศรีเมืองท่านบอกว่า พรรค เพื่อฟ้าดินรู้จักไหมครับ เขาตั้งมาสิบเอ็ดปี เขาไม่เคยส่งคนลงเลือกตั้งแปดปีถ้าไม่ส่งคนเลือกตั้งก็ยุบเขาก็ส่งนิดหน่อยพอเป็นพิธี แต่คราวนี้เขาจะส่งคนลงเลือกตั้ง เอ๊ะ พลตรีจำลองพูดแบบนี้หมายความว่าไง เราเราเห็นพรรคการเมืองใหม่ว่าส่งคนเลือกตั้งแต่พรรคเพื่อฟ้าดินเนี่ย ควรได้รับความตบมือกับเราจากเราอย่างมากเพราะว่าเขาลงเลือกตั้งแต่ไปบอกว่าให้โหวตโน ให้โหวตโนเนี่ยมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน ไปหาเสียง
ครับ
ไปยกไหว้เขาไม่ต้องเลือกผมนะครับโหวตโนนะครับไป
โหวตโน
ไปเรื่องเลือกเจอไม่ต้องเลือกผมว่าเบอร์อะไรนะครับไปโหวตโน เขาใช้วิธีนี้เขาคิดกันเมื่อวานนี้เขาประชุมกันในหมู่คนของเขาไม่ต้องไปเอิกกระเริกเหมือนพรรคการเมืองบางพรรคนะไปแย่ง
ในหมู่กรรมการบริหารพรรคเขาด้วยครับอาจารย์
เขาเป็นกรรมการบริหารพรรคเขาพูดว่า จะทำให้สนามการเมืองคึกคักอีกครั้งหนึ่ง คนลงเลือกตั้งไป ให้โหวตโน มันแปลกนะครับ เรื่องนี้เนี่ยพรรคเพื่อฟ้าดินควรได้รับความปรบมือกับเราจากเราอย่างสูงครับ แล้วเขาเคลื่อนไหวเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากพันธมิตรเลยตอนนี้เราเหลืออีกแปดวันจะครบร้อยแล้ว ผมว่าร้อยกว่านะครับ แต่จะเอาถึงร้อยเก้าสิบสามวันไหม
ไม่แน่ครับอาจารย์
<laughs> ไม่แน่ไม่แน่ แต่ร้อยวันนี่ถึง
อยากจะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่หรือเปล่าครับ
อ่า อยากสร้างประวัติศาสตร์นะ ใครวันไม่สำคัญ แล้วกี่วันก็ไม่สำคัญขอให้เราชนะและเห็นทางออกของประเทศเราจึงจะเลิกชุมนุมครับ ผมก็มีความหวังว่า พี่น้องเนี่ยไม่ได้นับวันกี่วันกี่วันกี่วันหรอกแต่เขาดูอะไรออกนะครับ ผมอยากจะฝากนิดหนึ่ง การที่พันธมิตร หลายคน ไปออกข่าวร้ายแก่เรา พวกพันธมิตรที่ออกไปทั้งพระทั้ง ทั้งคนธรรมดานะ ก็ออก ทีระยะทีระยะ เขาออกข่าวร้ายแก่เรานะ่ะเราอย่าไปสนใจเพราะว่าเขาทำเพื่อพรรคการเมืองบางพรรค นะโดยเฉพาะพรรคที่ผมสังกัด นะครับ เขาทำเช่นนั้นอยู่ๆเขาบอกว่า รัฐธรรมนูญเนี่ยต้องทำตามมติของที่ประชุม แต่ผมไม่ทำตามมติที่ประชุมผมไม่ไม่โหวตให้มัน คนเขาก็เลยตำหนิผมเฉพาะในพรรค แต่ผมยิ่งใหญ่กว่าก็คือว่ามาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสามของรัฐธรรมนูญ การลงมติหรือแสดงความเห็นของสสเนี่ยไม่ตกอยู่ใต้อาณัติของพรรคผมทำตามรัฐธรรมนูญผมไม่ตามตามมติพรรค ผมทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย จน คนคนหนึ่ง นะที่ทำร้ายบ้านเมือง เขามาไล่ผมออกเขาไล่ผมออกผมบอกว่า คุณแน่จริงคุณต้องลาออกพร้อมผมเพราะผมกับคุณเนี่ยทำร้ายประเทศไทยเหมือนกันปรากฏว่าเขาไม่ลาออกครับ เขาโตนผมสวนไปกับเขาไม่พูดอีกเลยเขาให้เด็กๆมาอ้อนวอนขอขออ้อนวอนเถอะอย่าโนโหวตโนเลยเห็นไหมหมอท็อปก็ก็มาพูดแล้ว เพราะฉะนั้น มันมีหลายอย่างที่คนไม่เข้าใจว่าผมไม่ทำตามมติพรรคก็พรรคมีมติอย่างนี้ผมจะทำตามหาว่าแสงอะไรหรอ นะผมก็ต้องทำตามรัฐธรรมนูญที่ ผม ขอพูดแค่นี้แล้วครับ
ครับ พี่น้องครับ ผมไปศาลกับอาจารย์สมเกียรติ ศาลถามผมว่ารู้จักอาจารย์สมเกียรติได้ยังไง ผมก็บอกศาลต่อหน้าบัลลังก์ว่า ผมผู้สื่อข่าว อาชีพนี้ ได้ดำเนินมาตั้งแต่จบมหาวิทยาลัย และติดตามเรื่องราวของอาจารย์สมเกียรติมาตั้งแต่อยู่ในมหาวิทยาลัยและจนเป็นสื่อมวลชนเกือบยี่สิบปีแล้ว ชีวิตทั้งชีวิตทุ่มเทให้กับการต่อสู้ของคนจนในนามสมัชชาคนจนครับพี่น้อง และต่อสู้ก่อนที่อภิสิทธิ์จะกลับมาอยู่ในประเทศไทยครับพี่น้อง ฉะนั้น คนแบบนี้ครับไม่มีอุดมการณ์ครับพี่น้อง คนแบบนี้ถูกคนของพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าไม่มีอุดมการณ์ครับพี่น้องคือไม่มีอุดมการณ์ตามที่พวกมึงแสวงหาเงินไง สุดท้าย เพื่อลดบทบาทจากการปราศัยมาเป็นผู้ดำเนินการอภิปรายครับพี่น้อง เหลือเวลาสิบนาที อยากจะถามพี่ชัชวาลและพี่เทิดภูมินะครับว่า ในเส้นทางการปฏิรูปครั้งใหม่ ที่ประชาชนใช้ยุทธศาสตร์ทั้งประเทศคือโหวตโน พี่เทิดภูมิพี่ชัชวาลมองเห็นอะไรบ้างในเส้นทางสายนี้เชิญเลยครับ
คุณหมีครับ <coughs> พ่อแม่พี่น้องครับ เมื่อกี้อาจารย์สมเกียรติพูดแล้วก็ พรรคเพื่อฟ้าดินเนี่ยนะครับ นโยบายเขาอย่างที่บอกลงสมัคร แล้วเคลื่อนไหวให้โหวตโน การเคลื่อนไหวแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่ายิ่งใหญ่มาก เพราะไม่ได้ทำเพื่อตัวเองจะเข้ารัฐสภา เพราะรัฐสภาที่ เลือกตั้งในครั้งนี้จะใช้เงินซื้อเสียงกันอย่างมหาศาล แล้วเข้าไปในรัฐสภาพ่อแม่พี่น้อง ไม่เหมือนกับสภามัคควาน ในสภานั้นพ่อแม่พี่น้องถามอาจารย์สมเกียรติได้ สภาที่คนชั่วส่วนใหญ่มันคุมเสียงอยู่ ประธานสภาเป็นคนไม่ดีมันเลือกจะชี้ได้นะพ่อแม่พี่น้อง อาจารย์สมศักดิ์หรือพี่สมศักดิ์ถ้าเกิดหลงเข้าไปอยู่ในสภายืนยกมือยกมือถ้าชัยชิดชอบมันเป็นประธานสภามันมองไม่เห็นหัวล้านของแกแน่นอน พ่อแม่พี่น้อง จะมีประโยชน์ตรงไหนแล้วมีประโยชน์มากแค่ไหนอันนี้ต้องพิจารณา แต่ผมอยากยกตัวอย่างพรรคกรีนพ่อแม่พี่น้อง พรรคกรีนเนี่ยพ่อแม่พี่น้องในยุโรปเนี่ย ใช่มันมีกลุ่มอยู่กลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มพวกกรีนพีซซึ่งกลุ่มกรีนพีซเนี่ยเขาต่อสู้เรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมแล้วพิทักษ์พวกปลาโลมาปลาวาฬสรรพสิ่งที่เป็นสิ่งแวดล้อมของโลก พรรคกรีนเนี่ยก่อเกิดขึ้นมาจากพื้นฐานของกรีนพีซ พ่อแม่พี่น้องครับกรีนพีซเนี่ยมีนโยบายอย่างไรพรรคกรีนก็จะเดินตาม กลุ่มกรีนพีซตลอด ผมถึงบอกไงว่าพรรคการเมืองใหม่เนี่ยเป็นเครื่องมือของพันธมิตรนะโวย นะโวย นะโวย พ่อแม่พี่น้อง ถ้าพรรคการเมืองใหม่ เขาลงสมัครผู้แทน แต่ทำแบบพรรคเพื่อฟ้าดิน พ่อแม่พี่น้อง คนสมัครจะเท่แล้วจะมีเขาเรียกว่ามีกลิ่นที่สุดเลย เขาจะรณรงค์ได้ทั่วหมด แล้วนี่คืออะไร นี่คือการมองอนาคตมองการปฏิรูปการเมือง ไม่ใช่มองเพียงแค่ขอกูไปยืนอยู่ในสภา แล้วประธานสภาจะชี้มึงหรือไม่ชี้มึง แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่คุ้ม ความคุ้มของพรรคการเมืองใหม่อยู่ตรงไหน อยู่ตรงจะต้องเดินไปกับพันธมิตรอย่างมีพลัง มันไม่ใช่คิดแบบอะไรคิดแบบสั้นๆคิดแต่เพียงว่ามีสสห้าหกคนสิบคนยี่สิบคน แต่ไปอยู่ตรงไหนอะมึงอยู่กับไอ้ตัวเหี้ยเกือบทั้งหมดเลย พ่อแม่พี่น้อง แล้วคุณสง่าแค่ไหน แม้คุณจะทำดีมันก็เป็นได้แค่ตัวอย่างนักการเมืองที่ดี แต่ไม่ได้ปฏิรูปการเมืองพ่อแม่พี่น้อง เราต้องคิดถึงเรื่องใหญ่ พ่อแม่พี่น้องครับ การปฏิรูปการเมืองครั้งนี้พ่อแม่พี่น้อง ถ้าพรรคการเมืองใหม่พรรคเพื่อฟ้าดินพันธมิตรจับมือกันแล้วเดินเพื่อโหวตโน พ่อแม่พี่น้องอะไรเกิดขึ้น ขณะนี้คนที่เขาโนโหวต คือพวกพวกอย่างนี้นะครับพวกที่ไม่ออกมาใช้สิทธิ์เกินครึ่งเกินห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเพื่อพรรคการเมืองใหม่พรรคเพื่อฟ้าดินพันธมิตร แล้วก็กองทัพธรรม ร่วมกันรณรงค์ทั่วประเทศ พ่อแม่พี่น้อง มันเป็นการต่อสู้ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วถ้าเสียงมามากพ่อแม่พี่น้อง มันจะมีพลังอย่างที่ผมบอกว่า น้ำถ้ามีเพียงแก้วเดียว มันก็คือน้ำแก้วเดียว แต่ถ้าน้ำมันเป็นสึนามิ มันมาแบบเป็นกอบเป็นกำพ่อแม่พี่น้อง อะไรก็ต้านทานเอาไว้ไม่ได้ ผมจะยังไม่พูดเรื่องพรรคการเมืองใหม่มากไปกว่านี้ พรุ่งนี้เวลาขึ้นเวทีแล้วผมจะพูด เพราะถ้าพรรคการเมืองใหม่ คิดแบบนี้แล้วเนี่ย ผมจะดูเขาวันที่ยี่สิบเก้าเขาบอกยี่สิบเก้าเขาจะลงประชามติ พ่อแม่พี่น้องแล้วฝากไปที่ผู้บริหารพรรคการเมืองใหม่ วันประชุมนั้นไม่มีใครเขาไปจัดตั้งพันธมิตรได้หรอก พันธมิตรเขาไปกันเองและเขาฉลาดพอที่จะรู้ว่าต้องโหวตโน และผมอยากจะบอกว่านั่นคือมติ นั่นคือมติของสมาชิกพรรค ขอโทษกรรมการบริหารพรรคกับประธานสาขาพรรคมึงมีกี่คน คุณต้องเคารพประชามติของสมาชิกพรรคเขา แต่ถ้าคุณจะลงมติว่า ฉันจะส่งคนลงสมัคร แล้วตั้งเป้าหมายว่าจะเข้ารัฐสภาไม่โหวตโน ไม่รณรงค์โหวตโน ถ้าแบบนั้นเชิญ เพราะเท่ากับคุณตัดสินตัวคุณเอง แล้วขอบอกให้เลยว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดและเห็นแก่ตัว เพราะอะไร ทำไมผมจะไม่รู้แม้ผมไม่ได้เป็นสมาชิกพรรค เพราะคนที่อยากจะลงสมัครสสกสันอยากจะเป็นสส มันไม่ถูกต้องหรอก พรรคของการเมืองใหม่ตั้งขึ้นมาเพื่อจะเป็นเครื่องมือของพันธมิตร ไม่ใช่ของไอ้พวกอยากลงสส ไม่กี่คน เพราะงั้นพ่อแม่พี่น้องครับ เรารอดูเขาตัดสินใจ ถ้าเขาตัดสินใจ เขาเรียกว่าตัดช่องน้อยแต่เพียงพอตัว หรือตัดสินใจเห็นแก่ตัวไม่กี่คน คุณ ชัยวัฒน์สุรวิชัยซึ่งเป็นพี่หรือเป็นคนที่ผมเคารพ แต่ข้อมูลที่ชัยวัฒน์เขียนทั้งหมดเดี๋ยวคืนนี้คืนพรุ่งนี้ผมจะมาพูด คุณได้ข้อมูลผิดหมดเลย คุณพูดได้ยังไงว่าโจรห้าร้อยชนะพระร้อยรูป ไอ้ที่มัน ตุกติกกันอยู่เนี่ยแบบการเมืองเก่านะมันพระอะไรวะ ถ้าเป็นพระมันก็ไอ้พระแบบประเภทเขาเรียกว่ากลางคืนแอบไปหนีเที่ยวคาราโอเกะ ไม่ใช่พระจริง แต่เราอย่าปฏิเสธพ่อแม่พี่น้อง คนในพรรคการเมืองใหม่เขาร่วมสู้กับเรามา เขามีประวัติชีวิตในการต่อสู้ที่ดีมา เขาร่วมเป็นร่วมตายกับเรามา แต่ขอบอกกับพรรคการเมืองใหม่ว่าการตัดสินใจที่จะเดินไปข้างหน้าคุณต้องเอาประชาชนพันธมิตรและประชาชนทั้งประเทศและการปฏิรูปการเมืองเป็นหัวใจ ไม่ใช่เอาเรื่องที่อยากจะเป็นนักการเมืองแล้วก็จะเป็นนักการเมืองที่ดีแต่อยู่ท่ามกลางน้ำเน่ามันไม่มีค่าพอสำหรับคนดีๆอย่างพวกคุณ ขอให้คิดใหม่ผมขอพูดแค่นี้ครับ
ขอบพระคุณครับพี่ท่านครับมีอะไรจะฝากท่านท่านเชิญ
ครับวันหลังครับพี่น้อง ผมจะมาพูดถึงทฤษฎีของการเปลี่ยนแปลงให้ฟัง เพราะผมศึกษามาโดยตรง ประเทศไทยจะต้องเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เปลี่ยนแปลงแบบมีทักการเมืองครับพี่น้อง จะเปลี่ยนแปลงแบบประชาชนลุกขึ้นมาต่อสู้ครับพี่น้อง เมื่อมันเสื่อมสุดมันก็จะมีสิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา
ครับ
เหมือนบ้องไฟเห็นไหมครับพี่น้องมันขึ้นสูงแล้วมันก็จะลงมาทฤษฎีเปลี่ยนแปลงนี่ครับพี่น้องใครจะนึกเห็นว่าประเทศจีนเปลี่ยนแปลงได้ขนาดใหญ่อเมริกาจะเปลี่ยนแปลงได้ไงเมื่อก่อนห้ามผู้หญิงลงศักดิ์ ประธานาธิบดีห้ามคนผิวดำลงศักดิ์ประธานาธิบดีทำไมถึงเปลี่ยนแปลงครับพี่น้อง มันจะเปลี่ยนแปลงได้มันจะต้อง มาจากการกดดันของประชาชนใช่ไหมครับพี่น้อง พี่น้องครับ ถ้าพันธมิตรออกมาเป็นล้านคนถ้า ประยุทธ์ไม่เดินตามมามันอยู่ไม่ได้ ตำรวจต้องออกมาสู้กับประชาชนนะมันทฤษฎีการเปลี่ยนแปลงทั่วโลกครับพี่น้อง ประชาชนเดี๋ยวโดยเฉพาะทฤษฎีเคออสก็มันจะพลิกผันอย่างรวดเร็วเพราะมันสะสมมาตั้งแต่จุดเทียมเล่มที่หนึ่งแล้วครับพี่พี่น้องจุดเทียมเล่มที่สองเราเห็นแล้วทีนี้เราเห็นความชั่วของรัฐบาลใช่ไหมครับขนาดพันธมิตรบอกว่าโหวตโนทำไมในแรงพรึมทั้งหมดเลย หรือคนว่าเขามีการจัดตั้งเพราะพวกนี้ได้ติดอาวุธทางความคิดได้ติดอาวุธทางปัญญาปัญญาเขาก้าวไกลไปแล้วครับ มันล้ำกับนักการเมืองในสภาทั้งหมด มันล้ำกับคนที่ล้าหลังเขาคิดจะเปลี่ยนแปลงประเทศใช่ไหมครับพี่น้อง
ครับขอบคุณครับพี่ตะภูมิครับ
เดี๋ยววันหลังผมจะมาพูดตอนกลางคืนครับพี่น้องจะขอเวลาเขาชักชั่วโมงบอกผู้พันคุณหยุดผมจะพูดเอง
ขอบพระคุณ <laughs>
ผมขอดูป้ายนะฮะ
อ่าอ่า
ป้ายของใครบ้างครับ
อ้าว
อุตรดิตถ์ พันธมิตรชาวปทุม สุราษฎร์ไม่เอาเทพเทือกพันธมิตรสุรินทร์พันธมิตรนครพนมพันธมิตรภูเขียวมาปกป้องแผ่นดินพันธมิตรปราการพันธมิตรอุบลพันธมิตรกรุงเทพครับพันธมิตรตรัง พันธมิตรอะไรเนี่ย หนองคาย อย่าให้เสียชาติเกิด อันนี้อะไรเนี่ย
ลำปาง
ลำปาง
พันธมิตรศรีเกตผมนั่งอยู่นั้นน่ะ
เอ่อพันธมิตรศรีเกต
ถ้าจะไม่เอาป้ายมายกมือลุกขึ้นหน่อยศรีเกต
ศรีเกตอยู่ไหนอ่ะ
เอ๊ะ นะยืนแล้วน่ะเห็นไหมผมมองเห็นที่คนบ้านผมครับ
ครับครับ เอ่อครับ พันธมิตร โบสถ์โนไม่เลือกใครแต่ไปใช้สิทธิ์โบสถ์โน พันธมิตรเชียงดาวเชียงใหม่ ครับ
ขอบพระคุณครับพันธมิตรสกลครับพันธมิตรสกลลงทุนไม่มากครับพี่น้อง
อ๋อร่มเหรอ
ใช้ร่มครับเขียนมา
ครับ อืม
ขอบพระคุณครับพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับอยากให้พี่น้องปรบมือให้กับอาจารย์สมเกียรติพงษ์ไพบูลย์คุณเทิดภูมิใจดีคุณชัชวาลชาติสุทธิชัยครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ขอบพระคุณนะครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์พิษณุโลกพิษณุโลก
อ่าพิษณุโลกก็มานะครับ พี่น้องครับ เมื่อ